สวัสดีครับ คุยกันหลังเกมนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเป็นคู่ประเดิมหัวค่ำนะครับ 6:30 แมนซิตี้วันนี้เปิดบ้านแพ้สเปอร์ไป 0-2 นะครับ สุดยอดจริงๆ โทมัสแฟรงค์นะครับ มาเป็นตัวแสบของเป๊ปอีกแล้วนะครับ ในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่า เริ่มที่11ตัวจริงกันก่อน ฝั่งแมนซิตี้วันนี้มาในระบบ 4-1-4-1 ประตูเป็นเจมส์แทฟฟอร์ดของหลัง 4 คนดีอาร์สคู่สโตน แบ็กซ้ายอัพนูรี แบ็กขวาลูอิส กองกลาง 3 คน นิโก้ กอนซาเลส ไลเดอร์ แล้วก็แชกกี้ ปีกซ้ายมามูด ปีกขวาออสการ์บ๊อบ และหน้าเป้าฮาแลนด์นะครับ ส่วนสเปอร์มา 4-3-3 ประตูวิคาริโอ หลัง 4 คนฟันเดอร์เฟนคู่โรเมโร แบ็กซ้ายสเปนขวาปอโร กลาง 3 คนปริญญา ซาเบนตันกู ส่วน 3 ตัวรุก จอห์นสัน คูดุส แล้วก็ริชาร์ดิสันนะครับ มาดูที่รูปเกมวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ภาพรวม 90 นาทีเนี่ยถือว่า เป็นเกมที่ซิตี้เนี่ยครองบอลมากกว่านะครับ แบบที่พวกเขาก็มักจะทำกับทีมอื่นๆใน 20 ทีมพรีเมียร์ลีกที่เจอนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย การจะเข้าสู่พื้นที่แดนสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ยากนะครับ เนื่องจากโมเมนตัมในเกมเนี่ยไม่ใช่ช่วงของเขาตอนโดนนำไปแล้ว นะครับ ส่วนช่วงที่ เป็นสกอร์เท่ากัน 0-0 อยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าทีเด็ดทีขาดของทางทัพเรือใบสีฟ้าเนี่ยไม่ดีพอในวันนี้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยก็ ต้องบอกว่าพ่ายแพ้ไปในวันนี้นะครับ โดยต้องบอกว่าเกมในครึ่งแรกเนี่ยพวกเขาตอนเปิดมาแรกๆเนี่ยก็ทรงดีเลยนะครับ คือบุกมาได้เรื่อยๆนวดเรื่อยๆ แล้วตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า สกอร์พวกเขาน่าจะมาในไม่ช้าแน่ๆนะครับ แต่ก็ต้องชมจูลิโมวิคาริโอนะครับที่มีทั้งหมด 3 เซฟเลยนะครับจากลูกยิงของมามูดทั้งหมดนะครับทำให้สเปอร์เนี่ยยังโมเมนตัมในเกมนี้คงอยู่ได้นะครับ ซึ่งถือว่าเนี่ยเป็น key สำคัญเลยในวันนี้ทำให้สเปอร์เนี่ยได้ 3 แต้มออกไป เพราะว่าการที่วิคาริโอเซฟ 3 ลูกของมามูดไว้ได้นะครับ พอ เก็บ มามูดไว้ได้หมดนะ เกมสเปอร์ก็เป็นสไตล์โทมัสแฟรงค์นะครับ คือวันนี้ ปกติถ้าเป็นแฟรงค์คุมเบรนท์ฟอร์ดเวลาเจอทีมใหญ่จะเล่นหลัง 3 นะครับ แต่วันนี้แฟรงค์เชื่อในคุณภาพของสเปอร์นะครับ มาในระบบหลัง 4 ฟานเดอร์เฟนคู่โรเมโรยึดเป็นชุดนี้นะครับ ซึ่งถือว่าระเบียบในเกมรับเนี่ยจุดที่ผมมองว่าโอเคก็คือไม่โดนซิตี้แบบ โหมกระหน่ำบุกจนแบบเพลี่ยงพล้ำจนเกินไปนะครับ ในมุมของผมเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ไปใช้วิคาริโอเอาถือว่าอาศัยจุดนั้นอะแล้วก็มันกลายเป็นว่ามัน work นะครับในวันนี้คือ ผมมองว่าสมมติพวกเขาโดนบุกจนแบบว่ามันเพลี่ยงพล้ำมากเกินไปนะถ้าสมมติว่ามันต้านไม่อยู่นะผมว่าเกมน่าจะไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เขาทำได้ก็คือต้องชมตรงจุดนี้นะครับ ที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคือตีซะว่าในเฉลี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ย โดนยิงที่อันตรายเนี่ยเฉลี่ยใน 10 นาทีเนี่ยประมาณ 2 ครั้งนะครับ ผมมองว่าเป็น rate ที่รับได้แล้วก็ช่วยกันป้องกันกันได้ดีเนี่ยถือว่าเอาพอเอาตัวรอดตรงนี้มาได้แล้วเนี่ยก็มา ฉวยโอกาสจากบอล direct นะครับในนาที 36 เนี่ยทำให้พวกเขาออกนำได้นะครับจากบอลหน้าบ้านตัวเองเลยนะครับถ้าผมดูไม่ผิดในจังหวะนี้น่าจะเป็นเปโดรปอโรนะครับไม่ปอโรก็โรเมโรเนี่ยแหละผมมองว่าโปโลนะครับที่วางยาวจากหน้าบ้านเลยเป็น direct ขึ้นมานะครับให้คูดุสเป็นตัวชงแล้วก็ริชาร์ลิสันรับบอลต่อไปเลี้ยงต่อไปข้างหน้าแล้วก็จ่ายเข้าในเป็นจอห์นสันรอเป็นลูกเก่งเขาเลยรออยู่ที่เสา2ชาร์จนะครับ ก็ไม่เหลือเป็น 0-1 นะครับสเปอร์นำไปก่อนในจังหวะตรงนี้นะครับ ส่วนเกมหลังที่สเปอร์ได้ประตูออกนำแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าซิตี้ดูจะค่อนข้างรวนพอสมควรนะครับโดยเฉพาะนายประตูเจมส์แทฟฟอร์ดนะครับนี่เกมที่แล้วเนี่ยถือว่าประเดิมได้สวยมากในเกมกับวูฟนะครับ เพราะว่าการออกบอลกับเท้าในวันนั้นดูมั่นใจมากแต่ก็อย่างที่ว่ากันผมก็ทิ้งไว้เป็นข้อสังเกตเล็กๆแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องรอพิสูจน์กันต่อในเกมใหญ่ต่อไปว่าเขาจะยังนิ่งแบบนี้ไหมนะครับซึ่งวันนี้น่าถือว่าเป็นวันที่ พอเราได้เห็นเลยนะครับว่าเจมส์แทฟฟอร์ดเนี่ยพอเกมที่ระดับสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยนะครับพอใจดูจะแบบประสบการณ์น้อยแล้วก็ไม่นิ่งให้เห็นนะครับโดยมันเริ่มมีลางมาตั้งแต่นาที 40 แล้วนะครับที่แทฟฟอร์ดออกมาพยายามตัดบอลเผชิญหน้าคูรุสนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้โชคดีมากที่ทางผู้ตัดสินเนี่ยไม่มี VAR ทักท้วงย้อนมานะครับความจริงลูกนี้ผมมองว่าสามารถโดนใบแดงได้เลยเพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็ผมมองว่าเข้าอันตรายได้เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเขาใช้เป็นเหมือนกับ ขุนเข่านะครับที่ไปเข้าอกของคูรุสพอดีแล้วก็ถ้ามองมุมกล้องอีกมุมนึงที่ผมไม่ได้เอามาในรูปนี้ด้วยเนี่ยคือบอลเนี่ยมีเฉียวๆแขนด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งทางแทฟฟอร์ดเนี่ยออกมานอกกรอบเขตโทษนะครับ ถือว่าทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยรอดตายไปแบบไม่น่าเชื่อนะครับว่าไม่เป็นลูกฟาวล์สักกรณีหนึ่งได้ยังไงนะครับตรงนี้ก็เลยถือว่ารอดไปแต่ก็เป็นลางมาเห็นแล้วนะครับว่าแทฟฟอร์ดเริ่มจะแปลกๆนะครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับในช่วงทดเวลาเนี่ยถือว่าแทฟฟอร์ดก็มาพลาดอย่างจังเลยนะครับจากจังหวะที่เตะบอลจากหน้าประตูตัวเองนะครับกลายเป็นว่าไปเตะพลาดนะครับจะให้เพื่อนนะครับแต่กลายเป็นว่าโดนปาปซานะครับที่ pressing สูงเป็นลายของสเปอร์มาตักไว้ได้นะครับ ซาตัดปุ๊บริชาร์ลิสันเก็บก็ ถือว่าจังหวะยิงตรงนั้นนะมุมแคบมุมไม่ดีแล้วไม่ใช่มุมแคบนะครับ ก็เลยเป็นเจ้าเบลินยานะครับที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นรับหน้าที่เป็นคนวิ่งเข้ามาไม่สนอะไรยิงสวนเข้าไปเลยนะครับทำให้ตรงเนี้ย 2-0 นะครับสเปอร์ก็ทิ้งห่างออกไปได้ในเกมวันนี้แล้วก็ ก่อนจบครึ่งเนี่ยซิตี้มีโอกาสที่จะตีไข่แตกกลับมาด้วยแต่ก็ทำไม่ได้จากฮาแลนด์โขกข้ามคานออกไปจากลูกเปิดของแชกกี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสน่าจะแรกๆในเกมเลยของฮาแลนด์นะครับที่ได้เสียวเพราะว่าวันนี้ก็กลับมาเป็นฮาแลนด์แบบเดิมนะครับที่บอลป้อนไม่ค่อยถึงเขาเท่าไหร่ในเกมลักษณะที่แบบเนี้ยนะครับพื้นที่ให้เล่นไม่มีแล้วก็การเชื่อมกับเพื่อนแรงต่างเนี่ยก็ออกมาเป็นในรูปนี้ไปเลยจบครึ่งแรกนะครับสเปอร์ก็ 2-0 นะครับมานำแบบถือว่าเข้าแผนเข้าล็อกเข้าร่องของทางทัพไก่เดือทองแบบสุดๆไปเลยนะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับก็ ถือว่าเป็นเกมที่ซิตี้นะก็ยังไม่เปลี่ยนตัวตั้งแต่ต้นครึ่งนะครับเล่นชุดเดิมต่อไป ก็จะบอกว่ามันเป็นเกมที่ก็จะบอกว่าเป็นภาพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หลายๆเกมมาเหมือนกันนะครับที่เกมบุกพวกเขานี่คือครองบอลได้จริงแต่พอจะเข้าสู่พื้นที่แดนสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกไปละก็คือ ทำไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับคือแบบที่ได้แบบลุ้นจริงๆจังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับถ้าเทียบกับช่วงที่เขาเป็นยุคทองได้แชมป์4ปีติดอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นจุดที่ผมก็วิจารณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับว่าปีกตั้งแต่หมดกีริตช่วงพีคไปริยัตมาเลสอะไรเงี้ยครับเกมที่ต้องการปีกสไตล์เนี้ยคือพอเปลี่ยนรุ่นเนี้ยมาเป็น มามูดบ้างโดกูหรือว่าออสการ์บ๊อบนะครับแล้วก็แช็กกี้ที่เติมใหม่ในปีนี้ก็ตามเนี่ยต้องบอกว่ารอบยังไม่จัดเท่าพวกนู้นจริงๆนะครับกีริตสเตอร์ลิงตอนพีคมาเลสอย่างเงี้ยนะครับคือมันยังห่างจริงๆพอเนี่ยมันเป็นเกมที่ยกระดับขึ้นมาอย่างเงี้ย คือเนี่ยเป็นจุดที่ซิตี้ยังคงยกระดับไม่ได้สักทีนะครับ เลยทำให้เกมในครึ่งหลังเนี่ยมันเข้าอีหลอบเกมในปีที่แล้วหลายๆเกมไปเหมือนกันนะครับ จนในที่สุดในสเปอร์ก็ต้องบอกว่าเล่นเกมรับระเบียบอะไรกันเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับในที่สุดก็ปิดเกมได้สำเร็จแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับทางซิตี้เนี่ยก็เปลี่ยนตัวลงมาโฟเดนโดกูอะไรก็ไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่นะครับยังรู้สึกว่า มันก็เท่าเดิมนะครับ เลยจบเกมไปนะครับจบในสกอร์ครึ่งแรกซิตี้แพ้ไป 0-2 นะครับ ก็สรุปสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้นะครับถือว่าซิตี้นะก็ ตอนแรกนะเหมือนจะกลับมาแล้วนะครับซิตี้นะคือแบบมี2จังหวะเลยที่ปีนี้ผมรู้สึกว่าซิตี้มันเหมือนจะกลับมาก็คือในคลับเวิลด์คัพที่ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยผ่านพวกยูเวนตุสได้นะครับแล้วดูมีความมั่นใจแต่ก็นั่นแหละครับมาโดนช็อต feel ด้วยการแพ้อัลฮิลาลตกรอบไปในรอบ16ทีมนะครับรอบคราวนี้ผมว่าก็ feel เดียวกันเลยนะครับเปิดมาอย่างสวยเลยกับวูฟแล้วก็มาโดนสเปอร์อีกนะครับ 2-0 ถือว่า ยังไม่เนียบเหมือนเดิมนะครับสำหรับทางซิตี้นะแม้ว่าจะมีการเสริมทัพมาในระดับหนึ่งแล้วก็ตามนะครับอย่างเทียนี่ไรเดอร์ปีนี้อะไรเงี้ยนะครับ แต่แบบตัวที่เสริมมาหลายๆคนอย่างเจมส์แทฟฟอร์ดอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ผมก็มองว่ายังจะดิบเกินไปอยู่ดีนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าก่อนที่จะปิดตลาดเนี่ยถ้าเป็นไปได้ซิตี้ก็ควรจะเสริมทัพนะครับอย่างในคลิปวันวูฟเนี่ยผมก็พูดไปแล้วนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยซิตี้ควรจะเอาโรดิโก้มาเลยนะครับเพราะว่าในแผนของอลองโซ่เนี่ยโรดิโก้ก็ต้องบอกว่าแทบจะเป็นส่วนเกินแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ส่งเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดในลาลิก้าด้วยนะครับแล้วปีกซิตี้ตอนนี้คือฝากผีฝากไข้ที่แบบเอาเป็นตัวเป็นตนจริงจังไม่ได้สักคนนะครับผมคิดว่าเนี่ยต้องเติมหนึ่งนะครับแล้วก็ประตูเนี่ยคือดอนนารุม่าเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยจบเกมวันนี้น่าจะข่าวหนักกว่าเดิมแน่ๆนะครับเพราะว่าแท็ฟฟอร์ดแสดงให้เห็นแล้วว่าเกมใหญ่แบบนี้เขายังไม่พร้อมแต่ถ้าเป็นเกมเนี่ยทั่วๆไปวันวูฟอย่างเงี้ยนะครับก็ยังพอได้อยู่นะครับยังคงไวเกินไปที่จะแบบเอาเขามาเป็นมือหนึ่งยาวๆแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยผมว่าก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเป็น2จุดที่ผมมองว่าจบเกมวันนี้ต้องเอาให้ไวเลยก็คือปีกแล้วก็กองหลัง ขอโทษนะครับประตูนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับ ถ้าเติมได้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบ็คขวานะครับตรงลูอิสเนี่ยผมก็คิดว่ายังคงเป็นปัญหาเดิมเหมือนกันนะครับที่ การโดนสวนกลับอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นปัญหาอยู่นะครับ ส่วนในพื้นที่ตรงอื่นๆนะครับวันนี้ผมคิดว่า มันก็ดีขึ้นกว่าปีก่อนอยู่เหมือนกันนะครับในแง่ของเกมตรงกลางอะไรเงี้ยพลังงานของไรเดอร์มาเติมเนี่ยผมว่ามันก็ดีนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า วันนี้มันพลาดในเรื่องของโมเมนตัมในเกมคือทีเด็ดทีขาดของมามูดด้วยแหละครับที่มันจบไม่ได้คือถ้าจบได้ในเกมมันอาจจะเป็นอีกหน้าหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้นะครับแต่พอจบไม่ได้อย่างวันนี้ ก็นั่นแหละครับมันเลยออกเป็นหน้านี้ไปนะครับฝั่งซิตี้วันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับถือว่าอ่ะก็กลับไปปรับปรุงแก้ไขกันในเกมหน้าต่อไปนะครับถือว่ามีบทเรียนละนะครับในเกมวันนี้ถือว่ายิ่งรู้เร็วก็ยิ่งดีนะครับกับบอลลีกระยะยาวแบบนี้นะครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับคือโทมัสแฟรงค์นี่ก็ถือว่าเป็นโค้ชที่มีชื่อมาตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดใน 2-3 ปีที่ทำมาแล้วนะครับก็ถือว่ามาเปิดได้สวยไม่แพ้ตอนอันเก้มาเปิดหัวกับสเปอร์เลยนะครับอันเก้เนี่ยคือชนะมา10 เกมติดเลยในช่วงที่เขามาสเปอร์นะครับทาง โทมัสแฟรงค์เนี่ยก็ดูดีเลยนะครับ วันปารีสอาจจะแพ้จุดโทษจริงแต่ในเกมเนี่ยก็สู้ได้สนุกนะครับแล้วในลีกเปิดมาเนี่ยถือว่า2นัด6คะแนนนะครับโดยแกนทีมอะไรต่างๆเนี่ยก็หาได้ไวด้วยเกมรับก็ยึดชุดเดิมนี่แหละครับฟันเดอร์เฟนโรเมโรประตูวิคาริโอถือว่าเนี่ยเป็นแก๊งที่ไว้ใจได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะหมุนเวียนบริหารยังไงไม่ให้เจ็บเยอะนะครับซึ่งตอนนี้วิธีการเล่นก็ไม่ได้ sprint เยอะเหมือนในช่วงกองหลังของแอนช์นะครับที่ดันหลังสูง นะครับแล้วพวกฟันเดอร์เฟนโรเมโรต้อง sprint เยอะเลยจะเกิดอาการบาดเจ็บกันไปนะครับแต่ของแฟรงค์เนี่ยคือจะ เน้นแบบรัดกุมตั้งแต่ต้นแผงนะครับเลยอาจจะไม่ได้ sprint เยอะอะไรเงี้ยอาจจะช่วยลดอาการบาดเจ็บก็ได้นะครับไอ้พวกนี้ต้องมาดูกันยาวๆนะครับหรือว่าเขาจะ rotation กับดันโซหรือดากูชินที่หายกลับมาในอนาคตนะผมคิดว่า ก็น่าสนใจนะครับถ้าแบบยืนระยะได้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าลุ้นเบียดในพื้นที่ยุโรปแล้วก็ลุ้นแชมป์ในหลายๆรายการได้น่าสนใจเลยนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็ได้ปริญญามาเนี่ยผมมองว่าของดีเลยนะครับคือ ความจริงเนี่ยคือเขามีชื่อตั้งแต่ สมัยที่มาเล่นให้ฟูลแลมอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไปโดน drop ที่บาเยิร์นมิวนิกมาแย่งตำแหน่งไม่ได้พอกลับมาที่พรีเมียร์ลีกรอบนี้ผมก็คิดว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับผมว่าวันนี้ เป็นแกนสำคัญเลยที่เป็นด่านแรกก่อนจะมาถึงเซนเตอร์นะครับถือว่าโอเคส่วนข้างหน้าเนี่ย ผมมองว่าผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในส่วนของริชาร์ลิสันนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าอาจจะหมดอนาคตแล้วหรือเปล่านะครับพอหมดยุคของแอนช์แล้วก็เจ็บบ่อยแล้วล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะโดนอาร์เซนอลแย่งเอเซ่ไปเนี่ยก็อาจจะตอนนั้นมีข่าวว่า อาจจะแถมไปในดีลของเอเซ่เอาริชาเนี่ยไปแลกด้วยซ้ำนะครับแต่กลายเป็นว่าในช่วงต้นเนี่ย ก็ค่อนข้างตอบแทนทางโทมัสแฟรงค์ได้ดีเลยนะครับที่ให้โอกาสเขาก็ยิงมาได้เรื่อยๆอย่างวันนี้มีแอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นวันที่มีส่วนร่วมกับ2ประตูเลยก็ว่าได้ริชาร์ลิสันนะครับแล้วก็ passion กับเกมอะไรต่างๆเป็นตัวนำ pressing ได้ดีผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะการันตีว่าเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของแฟรงค์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนกว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าจะมีบอลถ้วยหลายๆรายการเข้ามาให้สับเปลี่ยนนะครับโซลังกี้ก็คงจะต้องนั่งไปก่อนแหละครับในช่วงที่ริชาฟอร์มแบบนี้ต้องบอกว่า ทำให้หายห่วงในเรื่องของการที่ซอนจากทีมไปได้ค่อนข้างดีเลยในช่วงแบบนี้นะครับก็ชื่นชมจริงๆริชาร์ลิสันนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเล่นดีจริงนะครับ ส่วนจอห์นสันและกูรุสเนี่ย จอห์นสันเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกที่แบบไม่มีความชัวร์บ้างอะไรเงี้ยนะครับแบบมาหายแต่ต้องบอกว่าในการออกสตาร์ทเนี่ยก็ มาได้เรื่อยๆนะครับประตูมีส่วนคูดุสเนี่ยวันนี้ก็ผมมองว่าทำได้สมดุลกับทางจอห์นสันแม้ว่าจะไม่ประตูก็ตามนะครับผมคิดว่าอ่ะมันโฉมโครง11ตัวจริงเลยมาเร็วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับทีมที่เปลี่ยนโค้ชใหม่แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยสเปอร์ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ คิดว่าคู่นี้การคุยหลังเกมก็จบเป็นที่มานี้ไปแล้วกันนะครับตอนนี้สเปอร์ก็ขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวไปก่อนนะครับก่อนที่คู่อื่นจะเตะกันต่อไปนะครับส่วนซิตี้ก็ ตอนนี้มี3คะแนนแพ้นัดแรกของฤดูกาลเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ มาดูกันต่อว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้จะเป็นใครนะครับถือว่าได้ลุ้นกันยาวๆนะครับซิตี้ก็ยังแสดงให้เห็นนะครับว่าเสริมมาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้แบบไร้เทียมทานเหมือนเมื่อก่อนนะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวแล้วอาร์เซนอลเติมเอเซ่มาแล้วด้วยลิเวอร์พูลก็เดี๋ยวยังไม่จบตลาดเหมือนกันดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในการลุ้นแชมป์ปีนี้นะครับเดี๋ยวมาตามมันต่อยาวๆส่วนคลิปนี้ก็จบที่เท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับ มีความคิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับคลิปนี้หมดเวลาขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ